สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสำคัญมาก ๆ ในวงการตะกร้อนะครับ คือเรื่องของถ้วยพระราชทาน King's Cup ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดการแข่งขัน เป็นเหมือนเวทีศักดิ์สิทธิ์ที่นักตะกร้อทั่วโลกเอ่อใฝ่ฝันถึงเลยทีเดียว ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากบทความตำนาน ถ้วยพระราชทานตะกร้อ King's Cup แล้วก็มีข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดด้วยครับ เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะมาเจาะลึกถึงประวัติศาสตร์ ความภาคภูมิใจ แล้วก็ความต่อเนื่องของการแข่งขันที่เอ่อยิ่งใหญ่รายการนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีประเด็นสำคัญเรื่องการเปลี่ยนผ่านของตัวถ้วยรางวัลด้วยนะคะ คือหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านเสด็จสวรรคตไป ทางสมาคมตะกร้อเองเนี่ยเขาก็ได้ทำเรื่องขอพระราชทานถ้วยใบใหม่ จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นะคะ ซึ่งก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานให้แล้วเรียบร้อย เพื่อให้การแข่งขันนี้ดำเนินต่อไปได้ค่ะ
อ๋อครับ น่าสนใจมากเลยครับ งั้นเราย้อนไปดูจุดเริ่มต้นกันหน่อยไหมครับ มีเรื่องเล่าจากบิ๊กจา ตอนที่ท่านเข้ารับตำแหน่งนายกสมาคมเอ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ตอนนั้นท่านเข้ามา ท่านก็พบว่ามีถ้วยพระราชทานอยู่แล้ว สาม ใบ จากสมเด็จพระนางเจ้า สมเด็จพระบรม แล้วก็สมเด็จพระเทพ แต่ว่ายังไม่มีถ้วยสูงสุด คือจากองค์พระประมุขรัชกาลที่ เก้า
ค่ะ ท่านก็เลย
ท่านก็เลยทำเรื่องขอพระราชทานไป ซึ่งก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ กลายเป็นถ้วยสำหรับชิงแชมป์โลกตั้งแต่นั้นมาเลย
ใช่ค่ะ แล้วนับจากนั้นมานะคะ ทีมชาติไทยเรานี่สร้างผลงานได้แบบ ต้องเรียกว่าสุดยอดจริง ๆ คือคว้าแชมป์มาได้เกือบทั้งหมดเลย จะมีแพ้ก็แค่ช่วงแรก ๆ ให้กับมาเลเซียไปแค่ สอง ครั้งเอง
สองครั้งเองเหรอครับ
ค่ะ ครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่เราจัดครั้งแรกเลย แล้วก็อีกครั้งปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งอันเนี้ยมันสะท้อนถึงเอ่อความเก่งกาจความมุ่งมั่นของทั้งนักกีฬา ทีมงาน โค้ชทุกฝ่ายเลยนะคะ ที่รักษามาตรฐานระดับโลกไว้ได้นานขนาดนี้
อืม แล้วความสำเร็จตรงนี้มันไม่ได้เป็นแค่ชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับ มันจับต้องได้ด้วย อย่างเงินโบนัสที่ได้จากการคว้าแชมป์ King's Cup เนี่ย ตามระเบียบกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ บวกกับเงินอัดฉีดอื่น ๆ เงินสนับสนุนจากเอกชนอีก
ค่ะ เงินพวกนี้
ก็ถูกนำไปสร้างศูนย์ฝึกมูลนิธิตะกร้อแห่งประเทศไทยที่คลองสอง มูลค่าตั้งร้อยกว่าล้านบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ร้อยยี่สิบ ล้านบาท ตอนนี้ก็สร้างเสร็จแล้วเปิดใช้งานแล้วด้วย
โอ้โห สุดยอดเลย
ซึ่งศูนย์ฝึกนี้แหละค่ะที่หลายคนมองว่าแบบว่าเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งเลยที่ช่วยให้เรายังรักษามาตรฐานได้ดี แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จมาได้เรื่อยๆ มีนักกีฬารุ่นใหม่ๆ ขึ้นมาทดแทนตลอด เป็นการลงทุนที่เห็นผลจริง ๆ ค่ะ
อืม จริงด้วยครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ต้องบอกว่ามีจุดเริ่มต้นมาจากพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ทั้งจากในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงพระราชทานถ้วยรางวัลให้ตั้งแต่แรก แล้วก็มาถึงในหลวงรัชกาลที่ สิบ ที่ทรงพระราชทานถ้วยใบใหม่เพื่อสืบสานต่อค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากครับ แล้วเรื่องราวความสำเร็จนี้ก็ยังดำเนินต่อนะครับ ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ปัจจุบันก็ยังมีความเคลื่อนไหวอย่างการเตรียมจัดงานครั้งที่ สามสิบแปด ที่กำลังจะมาถึง
อ๋อ ใช่ค่ะ ครั้งต่อไป
กำหนดไว้คือ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ อีกไม่นานเท่าไหร่
และก็ล่าสุดนี่ทางอบจสงขลาเขาก็เสนอตัวเป็นเจ้าภาพนะครับ
อ๋อ ที่สงขลาเหรอคะ
ใช่ครับ มีการลงพื้นที่ไปดูความพร้อมสถานที่กันแล้วด้วย ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่เมื่อปลายเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เอง ท่านนายกอบจสงขลา คุณสุพิษพิทักษ์ธรรม แล้วก็ทางผู้บริหารสมาคมคุณบุญชัยหล่อพิพัฒน์ก็ไปสำรวจด้วยกัน
การที่จังหวัดเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดงานระดับนี้ แน่นอนว่าวัตถุประสงค์หลักๆ เลยก็คือเพื่อเทิดพระเกียรตินะคะ แล้วก็เป็นการส่งเสริมพัฒนากีฬาตะกร้อด้วย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆ ในการกระตุ้นเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาเองด้วยค่ะ เรียกว่าได้ประโยชน์หลายต่อเลย
ใช่เลยครับ มองภาพรวมแล้ว King's Cup นี่มันเป็นมากกว่าแค่การแข่งขันกีฬาไปแล้วจริง ๆ นะครับ
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางกีฬาแล้วก็ทางวัฒนธรรมของเราไปแล้ว คือมันเชื่อมโยงสถาบันพระมหากษัตริย์เข้ากับความสำเร็จของชาติ แล้วก็การพัฒนากีฬาอย่างเป็นรูปธรรม เป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่าสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยมาตลอดหลายสิบปีเลยค่ะ
อืม ก่อนที่เราจะจบกันไป ผมอยากชวนคิดต่อนิดนึงครับ คือการที่เราจะรักษามาตรฐาน แล้วก็ต่อยอดความสำเร็จของรายการที่ทรงคุณค่าแบบ King's Cup ต่อไปเรื่อยๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อการสร้างแรงบันดาลใจให้นักกีฬารุ่นหลังๆ ทั้งในไทยเองแล้วก็ในระดับนานาชาติได้ยังไงบ้าง การทำให้ตำนานนี้ยังคงมีชีวิตต่อไปได้เนี่ย เอ่อ น่าจะเป็นความท้าทายที่สำคัญเหมือนกันนะครับ